วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่วัดจุฬามณีค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เครื่องบูชานะคะควรจะเป็นสีแดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบ หรือว่าน้ำสีแดง หรือว่าผลไม้สีแดงนะคะ และถ้าหากสวมเสื้อสีแดงได้ก็จะเป็นการดีค่ะ เพราะว่าสีแดงนะคะเป็นสีของทางฝ่ายยักษ์นะคะ จะช่วยดึงดูดพลังในด้านดีๆเข้ามาค่ะ จุดที่ให้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนี้นะคะ ก็จะมีสองจุดนะคะ จุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดองค์สีทองภูษาสีชมพูนะคะ จุดนี้เหมาะแก่การเสริมต่อชะตาชีวิตนะคะ ก็จุดเทียนต่อชะตาชีวิตกันได้นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีมาที่วัดเล่มละยี่สิบบาทนะคะ องค์นี้นะคะยังเหมาะเกี่ยวกับในเรื่องของการขอคู่ครองในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าใครต้องการให้มีคนรักคนใคร่มีเสน่ห์ ก็ให้มายืนขอพรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์นะคะ ที่ตรงหน้ากระจกนี้นะคะ ใครที่ได้ส่องกระจกนะคะ ก็จะหน้าตาดีรับทรัพย์กันไปค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งก็จะอยู่ด้านข้างๆโบสถ์นะคะ องค์นี้เหมาะสำหรับที่จะขอพรในเรื่องของโดยรวมภาพรวมของชีวิตนะคะ ขอเบิกทรัพย์ขอทรัพย์ทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าหน้าที่การงานนะคะ ขอเบิกทรัพย์กับท่านได้ค่ะทำการค้าก็ขอให้มีกำไรนะคะ ทำงานในหน่วยงานองค์กรก็ขอให้ได้มีโบนัสรับทรัพย์ มีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้น ส่วนด้านข้างๆนะคะ สายพราหมณ์ฮินดูนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ และพระศิวะนะคะ เหมาะที่จะขอพรในเรื่องของการเริ่มต้นกิจการงานใหม่นะคะ หรือว่าจะขอพรให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายการงานค่ะก่อนกลับนะคะ ก็มาแวะขอพรกันได้นะคะ ที่ศาลาหลวงพ่อเนื่องนะคะ หลวงพ่อเนื่องท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะคะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์นะคะ ก็ผู้คนนิยมมาขอพรกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ ลาภลอยลอยลอยมาตามสายน้ำนะคะ เพราะว่าศาลาของท่านด้านหลังนะคะ ก็คือจะอยู่ติดกับแม่น้ำนะคะด้านในศาลานะคะ ก็ยังมีศิลปะค่ะ ศิลปะแบบไทยๆ ให้เดินชมกันได้นะคะ แล้วก็มีสีผึ้งด้วยนะคะ นี่เป็นสีผึ้งเสน่ห์นะคะ ส่วนใครที่ชีวิตติดๆขัดๆนะคะ ให้เดินมาศาลาข้างๆค่ะ มาไหว้พระที่นี่นะคะ อุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี โดยเฉพาะการบริจาคทรัพย์ชำระหนี้สงฆ์นะคะก่อนกลับนะคะ หากใครสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลกับทางวัดก็ขอเชิญได้นะคะ ในบางวันคนอาจจะเยอะนิดหน่อยค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ